ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการทำ Nether Link เพื่อเดินทางจาก Spawn ไปที่บ้านของโปรดนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมโปรด PurodoKun นะครับ วันนี้นะครับมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใน Serve Experience Server ครับ อ่า วันนี้นะครับ จุดประสงค์ในการมาทำคลิปวิดีโอในวันนี้เลยคือ จะมาทำประตู Nether ครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่โปรดเดินทางจากบ้านของโปรดมาที่ Spawn นะครับ เพื่อมาสร้าง shop ซึ่งเนี่ยคือ shop ของโปรดนะครับ แล้วก็มีอัปเดตนิดนึงคือข้างหน้านี้มีเอ่อเครื่องปั๊มรางรถไฟนะครับ และข้างๆข้างหน้าร้านของโปรดเนี่ยจะมีร้านพี่กล่องมาเปิดอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดต อันนี้คือผ่านมาหกเดือนนะครับ เดือนนะครับ เดือนนะครับหกเดือนอะไรก่อนงงมากเลย เพิ่งผ่านไปหกวันนะครับหกวัน ย้ำว่าหกวันไม่ใช่หกเดือนอย่างที่ไอ้โปรดมันพูดนะครับสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือไปรวดเร็วมากเลยมีเพชรมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องขอบคุณปั้นเขาด้วยนะครับ ที่หาของหาอะไรมาให้กับชาวเซิร์ฟเวอร์ของเราได้มีกินมีใช้นะครับ อืม ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ของของเรานะครับก็จะมี Super Pickaxe Diamond นะครับที่เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบว่าเป็นเครื่องมือใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของพี่แท็กนะครับ ก็ถ้าใครเคยดูพี่แท็กเกิลสิบแปดสองหกเนี่ย ทุกท่านก็น่าจะเคยเห็นนะครับพี่แท็กใช้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเอ่อเปิดโดยพี่แท็กนะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ เราเป็นคนจ่ายขอให้เขาเปิดให้นะครับ อืม ก็อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีโอ้ยมีเขาขอให้นอนเรานอนหน่อยดีกว่า อืมต้องการอีกสองคน อ้าวไม่มีใครนอนหรอ เออเออไม่นอนก็ไม่เป็นไร ก็คือตรงนี้นะครับก็เป็นอัปเดตใหม่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเออจุดพัก เอ็น พี ซี นะครับ มีให้แลกของมากมายอย่างเช่นเออพวก Unbreaking อะไรอย่างเงี้ยครับ มี Luck of Sea หลากหลายมากมายเลยนะครับ วันนี้อืมตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่อัปเดตเพิ่มเติมมาก็จะเป็นฟาร์มอ้อยนะครับ แล้วก็ตัว Reader นะครับ คือตัวผสมพันธุ์ปั๊ม เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็มีตัวฟาร์มฟักทองนะครับ แล้วก็มีตัว เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เครื่องไอ้นี่อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวสวัสดีน้องโทสนิดนึง สวัสดีครับ โอเค แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น reader ที่พูดไปก็คือตัวปั๊ม เอ็น พี ซี นะครับ ก็จะมีลูก เอ็น พี ซี อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นจำนวนมาก แล้วก็ตัว เอ็น พี ซี ที่เติบโตแล้วอยู่จำนวนมากนะครับ และอันนี้นะครับ เป็นแกะที่ปั้นเขาทำเอาไว้ครับ คือเก้าแกะครับ เป็นแกะสีส้มนะครับ เข้ากับพรรคก้าวไกลนะครับ ที่เอ่อก้าวไกลสีส้มใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นแกะก็เลยเรียกก้าวแกะแล้วกันนะครับ อืม แต่ตรงนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า trading hall นะครับ เป็น trading hall สำหรับแลกฟักทองโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะมาบรรลุนะครับว่าการที่เราแลกกระดาษไปก็เท่านั้นนะครับ เอายังไงมันก็ต้องมา craft อยู่ดี แต่อันเนี้ยสบายหน่อยก็คือแลกได้เลยนะครับ ไม่ต้อง craft อันนี้มันก็จะสบายไปเปาะหนึ่งแล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าตัวกระดาษด้วยก็จะคุ้มกว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็น Trading Hall ขนาดย่อมนะครับ ด้านนี้ไม่แน่ อ๋อ อันนี้เป็นฟาร์มเห็ด แล้วนี้เป็นร้านของปั้นเนี่ยนะครับ ที่ปั้นก็ทำเอาไว้ กินอาหารนิดนึง ร้านของปั้นที่ปั้นก็ทำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดูในร้านหน่อย จริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการ spoil นะ โปรดว่าเพราะเขาไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ และอย่างเมื่อไม่ได้ทำคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย เราควรก็มาควรมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ ก็มาโปรโมทเขาหน่อยนิดนึงนะครับ มาพูดนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขายของเกี่ยวกับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ที่อัปเดตมาใน หนึ่งจุดยี่สิบ นะครับ ต่อมาก็จะมีชั้นสองคือชั้นอุปกรณ์ แล้วก็ชั้นสามคือชั้นหนังสือ Enchant นะครับ มาดูชั้นสองก็จะมีที่โปรดมาดูก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นแบบขายของพวก Enchant ขาย Super Pickaxe อะไรอย่างเงี้ยครับ และชั้นสามก็จะเป็นชั้นหนังสือล่าสุดที่มาดูเป็น Unbreaking ไม่รู้มีเพิ่มยัง <laughs> มีแค่ Unbreaking จริงๆด้วย โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวจุดศูนย์กลางของเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะ ส่วนวันนี้นะครับภารกิจของเราก็คือการทำประตู Nether จาก spawn ไปที่บ้านของเรานะครับ แต่ตอนนี้มันมืดมันมืดแบบมืดตื้อเลยนะครับ ก็อันดับแรกเลยสำหรับโปรดโปรดว่าเราจะต้องไปหาตัว obsidian ก่อน โปรดยังไม่ได้ obsidian เลยนะครับ อ๋อมีอัปเดตนิดนึง มีฟาร์มเหล็ก ใช่ใช่ใช่มีฟาร์มเหล็กที่ปั้นกับพี่กล่องก็ทำเอาไว้ให้เรานะครับ แล้วโปรดเป็นคน เอ เอฟ เค ก็ เอ เอฟ เค ไปนั่นแหละ เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เหล็กมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งโปรดก็ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งอยู่พอสมควรแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวโปรดไปเอาเหล็กมานิดนึงก่อน โปรดจะเอามาทำเป็นถังน้ำแล้วก็ไปล่าใส่แล้วว่าเพิ่งเอา obsidian มาทำตัว Nether Link อะนะครับ โอเค เอามาสักหกอันแล้วกัน อ่า โอเค เราได้ bucket มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักน้ำ โอ้ เกือบตกนะครับ อืม เดี๋ยวไปหาบ่อลาวากันดีกว่า บ่อลาวาไม่ใช่ราวา <laughs> เป็น เป็นบ่อที่ขึ้นลาแล้วนะเนี่ย บ่อลาวา <laughs> โอเคครับ มาเดี๋ยวโปรดเข้า Nether ดีกว่า แต่ Nether มันวางน้ำไม่ได้ ไม่เป็นไร เพราะโปรดจำได้ว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยก็คือบ้านของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีเอ่อบ่อลาวาอยู่เดี๋ยวเราไปขุดตรงนั้นก็ได้นะครับ ไป เข้า Nether กันไปขุดดีกว่า ไม่ใช่ดิ เข้า Nether เพื่อจะอุ้ย ท่านผู้ชมเห็นอะไรเหมือนโปรดไหมครับ น่ากลัวมาก ก็คือตอนนี้ทุกคนเขามี Nether กันหมดแล้วนะครับ แต่โปรดยังไม่มี Nether Ring เลยนะครับ โอเค เขาต้องการคนนอนแต่โปรดอยู่ใน Nether แล้วสิ เมื่อกี้เรานอนก็ไม่มีใครนอนกับเรา ไม่เป็นไรครับ โดยทางที่คาดว่าน่าจะใกล้เคียงกับทางที่โปรดจะต้องไปมากที่สุดก็คือบ้านของโปรดมากที่สุดนะครับ มันจะเป็นทางนี้ครับผมทุกท่าน โอเค แต่ตอนนี้ประตู Nether มันพังแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ประตู Nether รางรถไฟมันพัง เดี๋ยวเราจะต้องแก้ไขนิดนึงก่อน เอามาสัก เออ เอามาชุดหนึ่งแล้วกัน โอเค มาแก้ไขโดยการตั้งก่อนเพราะว่าไอจุดบริเวณนี้ครับมันเป็นจุดที่แก๊สยิงแบบว่าแบบยิงได้เยอะมากครับคือเป็นจุดบริเวณที่แก๊สมักจะยิงมาโดนไอจุดตรงนี้ครับแล้วทำให้ตัว รถไฟของเราเนี่ยครับรางรถไฟของเราเนี่ยมันแตกกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านคิวากันก่อนนะครับเพราะว่าถ้าดูจากตัวแผนที่หรือดูจากเขตแล้วเนี่ยบ้านคิวาเนี่ยครับมีความใกล้โปรดมากที่สุดนะครับโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทางมันขาดตรงนี้ด้วยคือไม่เข้าใจว่าเมื่อรู้ว่ามันพังแล้วทำไมคุณไม่ซ่อมอะครับอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออเป็นคนมักง่ายนะเนี่ยคนแบบเนี้ยนะครับรู้ว่าทางพังก็ไม่ซ่อม แย่จังเลย ไอตัวรางรถไฟเนี่ยนะครับโปรดเป็นคนมาทำให้กับทุกคนเองนะตรงเนี้ยอือหือ มันพังจนแบบไม่รู้อือหืออะไรมันยิงมาหาเราเนี่ย โอ้ย อืม ตายซะ โอเคเดี๋ยวโปรดเดินทางลงไปซ่อมข้างล่างกันด้วยนะครับไป ไม่ไกลหรอก ปึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันพังอยู่ยังไม่ได้ซ่อมเลยมันทำพังอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เสี่ยงเกินไป ไปโดนบ้านใครก็ไม่รู้อ๋อเกือบโดนเนาะ โอเคไปแล้วทุกคนมันไปแล้วเราซ่อมกันให้เรียบร้อย ปุ๊บปุ๊บ โอเค <laughs> ยังมีการขึ้นนิดหนึ่งนะ เอาเดี๋ยวอ๋อโอเค ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันครับทุกคน ไปบ้านคีวากันนะครับโอเค ปุ๊บถึงแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราเก็บเอ้ย <laughs> เอา super demon ของเราขึ้นมา super demon เนี่ยมันไม่สามารถตั้งชื่อได้นะทุกคนโปรดอยากตั้งชื่อมากเลยแต่มันตั้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้นะครับเป็นทางไปบ้านคีวาและนี่เป็นทางไปบ้านพี่มีนกับกายนะครับโอเคแล้วก็ทางนี้เป็นทางเอ่อ Nether อือหือ ไอหมู เอ้ยปากกาโฮเฮ้ยมีการหลบเฮ้ยเขามีวิวัฒนาการ เขามีการหลบลูกไฟที่เราจะปาไปหาเขาทุกคนเมื่อก่อนเนี่ย เอ ไอ ตัวนี้มันโง่มากเลยนะที่บอกว่าไม่มีการหลบนะครับ เฮ้ย อย่าสิ อึ๊บ ไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ย วุบ <laughs> เราไปทำพังซะเอง ชักไม่ไหวแล้วนะชักไม่อือหือ เดี๋ยวโปรจะต้องมาไอ้นี่นะเนี่ยมาซ่อมให้กับเขาโอ้ยหยุด หยุดได้แล้ว ไอ้แก๊ส หยุดอุ้ยระเบิด โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เราเราเลิกยุ่งกับมันดีกว่า แล้วเรารีบเข้า Nether หนีมันดีกว่าทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เราถึงบ้านคิวาแล้วก็เป็นยามเช้านะครับ เดี๋ยววิธีการเดินทางนะครับ ก็คือต้องมองจากทิศ north ก่อนนะครับ ทิศ north ก็คือทิศเหนือนะครับ เพราะว่าบริเวณจุดที่โปรดอยู่เนี่ยครับ ก็คือจุดที่บ้านคิวา ดังนั้นบ้านโปรดก็จะต้องอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ เพราะคิวาอยู่ซ้ายสุดโปรดอยู่ข้างคิวาด้านขวานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินลัดอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าจุดบริเวณที่โปรดจะตั้งตัวของ Nether Ring เนี่ย โปรดได้วางตัวดินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือแอบไป survey สถานที่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงกันเลยครับทุกท่าน ตอนนี้น่าจะใกล้เข้าเขตนั่นไง ดูจากตรงเส้นแดงนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นเส้นแบ่งเขตแดน ไอ้ตรงนี้คือบ้าน เป็นบ้านคิวาใช่ไหม แสดงว่าจุดตรงเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ เป็นบ้านโปรดแล้วนะครับ มันจะเข้าเขตบ้านโปรดแล้ว หรือว่านี่เข้าเขตยัง ยังสิ ยังเขตที่ว่าอยู่ กด เอฟ สาม ดูก็ได้ เออมันคือห้าร้อยสิบสอง ตอนนี้ ตอนนี้ไม่เข้าเลย อ่ะ เข้าแล้ว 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 โอเค เข้ามาแล้ว แล้วก็กระโดดขึ้น มองก่อน โอเค เดี๋ยวเราลัดเลาะตรงนี้นะครับ ไป บริเวณนี้ก็น่าจะถึงจุดที่โปรด mark เอาไว้นะครับ ข้างหน้า เพราะว่าจุดที่โปรด mark ไว้มันเป็น biome plains นะครับ แต่จุดที่เราอยู่ณตรงนี้ครับ เป็น biome forest นะครับ ก็รีบเดินทางกันก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่มันจะมืดอีกครั้งหนึ่งและเราจะเดินทางยากนะครับ เพราะว่ามีอุปสรรคเป็นพวก monster อะไรพวกนี้ครับ เอ่อ กลุ่มคนเหล่านี้จะทำให้เราเดินยางเดินแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เดินทางยากเลยนะครับ โอเค ไป เรารีบเดินทางกันดีกว่า ทุกคนโปรดออกจากป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ไง ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมครับ นั่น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 เลย บริเวณนี้นะครับที่โปรดจะทำเป็นตัวของ Nether Ring อะนะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย โปรดจะได้เดินทางมาที่บ้านของโปรดได้อย่างสะดวกสบายบ้างยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็น่าจะสร้างบ้านบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดไปทุกท่านก็น่าจะเห็นบ้านของโปรดผุดขึ้นมาจากแถวนี้แหละครับ <laughs> ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ อยู่แถวนี้เอง โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปหาบ่อลาวากันก่อนนะครับ เพราะว่าบ่อลาวาเนี่ยจะสามารถหาตัว obsidian ให้เราได้ครับทุกท่าน โอเค ไป บ่อลาวาโปรดคาดว่าน่าจะอยู่ด้านหน้านะที่โปรดจำได้ อ่ะนั่นไงครับทุกท่าน เห็นตัวเป็นหินหิน ตรงเนี้ย มันคือบ่อลาวา นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆขุดนะครับ เพราะว่าลาวานะครับ อาจจะทำให้เราสิ้นชีพได้นะครับ เราได้มา สามสิบ อันแล้วนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เออ ปล่อยไปขุดตรงนั้นออกมาแล้วป่าวะ อ้าว ใช่ไหม เออ แล้วเราจะขุดทำไม <laughs> โอ้ my god เราจะขุดทำไม ใช่ใช่ลืมนึกไป อ๋อ ไม่ได้ขุด <laughs> เรา เรามึนอะไรเนี่ย เรามึนอะไร โอเคครับ เราก็กลับมาบริเวณตรงที่เราจะทำประตู Nether แล้วนะครับ อันดับแรกเลย ขั้นตอนง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวโปรดจะอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับ ในการทำประตู Nether นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะต้องจดพิกัดในตัว Overworld ก่อน Overworld คือสถานที่ที่เราอยู่ณบริเวณนี้ครับ เราเรียกว่า Overworld นะครับ เราต้องจดพิกัดมันก่อนนะครับ โดยทำการกด เอฟ สาม นะครับ แล้วก็ดูตรงมุมซ้ายนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ลบห้าร้อย หนึ่งขอไปครับ มันก็จะขึ้นว่าลบห้าสิบหกนะครับ แล้วก็หกร้อยยี่สิบเก้านะครับ คือ x ที่ลบห้าสิบหก ร้อยห้าสิบหกนะครับ ขออภัย กับตัว z ที่หกร้อยยี่สิบเก้านะครับ อันนี้คือพิกัด Overworld ของบ้านเรานะครับ และวิธีการนะครับในการหานะครับ ในการหาพิกัดของตัว Nether เนี่ย เราจะต้องนำจำนวนนั้นเนี่ยมาหารแปดนะครับ ก็คือนำหนึ่งห้าหกหารด้วยแปดนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบเก้าจุดหก แต่เราไม่ต้องเอาจุดหกนะครับ เราเอา สิบเก้า ก็พอ แต่ทีนี้ หน้า x อะครับ ก็คือลบหนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยติดลบ เราก็จะต้องเขียนติดลบลงไปด้วยครับ แค่นั้นเอง ต่อมานะครับ พิกัด z นะครับ เราเอา หกร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เก้า หารแปด นะครับ มันก็จะได้พิกัดเจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบแปด นะครับ จุดหกสองห้า นะครับ เราเอาเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเอาจุดสองห้าหรือจุดหกสองห้า มาแต่อย่างใดนะครับ จุดด้านหลังไม่ต้องไปสังเกตครับ เพราะ Minecraft ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้น แต่จุดที่จะมีผลมากๆเลยเนี่ย คือตัวพิกัดที่มันไม่เป็นพิกัดที่เป็นจำนวนเต็มอะครับ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ ตรรกยะ อัตตกยะ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นพิกัดที่มันเป็นจำนวนเต็มอะไรเงี้ย เราใช้ตรงนั้นก็พอ ไม่ต้องเอาทศนิยมมาแบบคำนวณให้มันยุ่งยากนะครับ เพราะว่ามันเหนือกว่าความเป็น Minecraft มากเกินไป มันจะยากเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะวางออกซิเดียนแบบนี้เลยท่านผู้ชม แบบนี้เลยครับ แล้วเราอย่าเพิ่งจุดนะ อย่าเพิ่งจุด เอ้ย หรือว่าเราเข้าไปได้เลย เออเออเราเข้าไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปแก้ใน Nether นะครับ อ่ะ เข้าไปเลยทุกคน โปรดคาดว่านะครับ เราจะต้องไปโผล่บ้านใครสักคนนี่แหละ ดังนั้น เฮ้ย ไม่โผล่บ้านใครเลยทุกคนมาขึ้นอันใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Nether มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นหรือยังนะครับ จุดที่เราต้องการคือ สิบเก้า กับ เจ็ดสิบแปด นะครับ แต่จุดที่ตัว Nether นำพาเรามาเนี่ยคือจุดที่ลบที่ ยี่สิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบสอง ซึ่งไม่ใช่จุดบริเวณที่เราต้องการนะครับ เราก็เพียงแค่ขุดมันทิ้งครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านโปรดขุดตัว obsidian เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวโปรดจะเดินทางไปพิกัดที่โปรดได้ทำเอาไว้นะครับ น่าจะขึ้นที่หน้าจอของท่านผู้ชมแล้วก็คือ x ลบสิบเก้า แล้วก็ z เจ็ดสิบแปด นะครับ โดยบริเวณนี้เนี่ยนะครับ จุดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นทางที่เราจะเดิน โอ้ my god มายังไงเนี่ยพี่ครับ คุณพี่มายังไง คุณพี่มายังไง อืออือตายซะเถอะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม โปรดว่าเราเข้าไปในแถวนี้แล้วกันนะครับ ไปหาที่ สิบเก้า ก่อน อันเนี้ย สิบเก้า ใช่ไหมครับ แต่โปรดจะไม่ขุดดิ่งเข้าไปตรงนี้นะ เพราะว่าประตู Nether เรามันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ดังนั้นโปรดจะขุดเข้ามาตรงนี้แล้วกันนะครับ เข้ามาเลย โอเค ต่อมานะครับ เราจะต้องหา เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวหาก่อนนะครับ เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวก่อน Nether lag ไม่มาเลย โอ้โหเฮ้ยลาวาลาวาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะฆาตกรรมตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรารอลาวามันลดก่อน ปุ๊บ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  เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด ใกล้ถึงแล้วอ่านี่แหละครับบริเวณเจ็ดสิบแปด เดี๋ยวโปรดขุดอย่างนี้ก่อนขุดขุดให้มันแบบดีๆจับๆอ่าโอเค เจ็ดสิบแปดอ่าไม่ไกลมากนะครับก็ใกล้ๆต่อมาเจ็ดสิบแปดแล้วเราจะต้องเอาที่สิบเก้านะครับ สิบเก้าโอเคถึงตรงนี้แล้วครับนี่คือพิกัดบ้านโปรดที่แท้จริงนะครับเป็นบ้านพิกัดที่แท้ทรูอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมเราก็แค่ขุดอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็วางแล้วเราลองเข้าไปดูใน Nether อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเออไม่ใช่เข้าไปใน Nether สิเราก็เข้าประตู Nether เพื่อไปที่ Overworld ดูว่าจุดบริเวณนี้ที่เราทำเนี่ยนะครับอุ๊ย เผลอวางน้ำท่านผู้ชมน้ำหายเลย โอเคครับเอาใหม่นะ จุดบริเวณนี้นะครับที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันใช่ประตู Nether ที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าถ้าไม่ใช่แสดงว่าเราทำผิดแต่ว่าใช่มันคือสิ่งที่ถูกต้องครับคือเราทำถูกนั่นเองโอเคครับเข้าไปเลย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรามาถูกประตูครับ เราจำได้เลย โปรดจำได้ว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ย มันจะมีตัวเอ่มตัวนี้ครับเขาเรียกว่าจะเอ่อฟักทองนะครับ <laughs> ถ้า jack-o'-lantern เนี่ยมันเป็นฟักทองที่มันมีไฟด้านใน อันนี้เราเรียก jack-o'-lantern นะครับ แต่ตัวนี้คือฟักทองก็ถือว่าเป็นพิธีการที่ถูกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับโปรดสามารถเดินทางจาก spawn แล้วก็มาบ้านได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วครับ เดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนน่าจะได้เห็นบ้านโปรดนะครับ ว่าบ้านโปรดจะสวยมากแค่ไหน เดี๋ยวเราลองเดินทางกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลย เดินทางจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ อ่า เนี่ย มันก็เดินทางสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็มีรถไฟตรงนี้ แสดงว่าป้ายนี้มันจะเขียนว่ากายมีนไม่ได้แล้วนะครับ มันจะต้องเป็นบ้านโปรดด้วย มาเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับ อ้าว ทำไมแก้ไขไม่ได้ เอ้า <laughs> ปกติมันคลิกแก้ไขได้นี่ มันต้องทำยังไงอ่ะ ทุบเลยแล้วกัน <laughs> ทำไมมันแก้ไขไม่ได้อ่ะ โอเค ตรงนี้มันเป็นบ้านกาย อ่ะ มันเป็นบ้านโปรดก่อนนะครับ เพราะว่าเจอบ้านโปรดก่อนแล้วก็บ้านโปรดขึ้นก่อน ต่อมามันเจอบ้านกายทีหลังนะครับ แล้วก็เป็นบ้านพี่มีนนะครับ บ้านมีน โอเค แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ ตรงนี้เราก็สามารถมาบ้านตัวเองได้แล้วนะครับ ก็คือบริเวณนี้เลย เดี๋ยวโปรดทำป้ายไว้เอ้ย เดี๋ยวก่อน เรามีเพื่อนมาเยี่ยมเยียนเราด้วย เหตุผลที่มันยิงเรานะครับ ก็เนื่องจากว่าเราไม่ใส่ชุดเกราะทองนั่นเองครับ มันต้องการเพื่อนที่มันมีทองกับเราอะคือเราไม่ร่ำรวยขนาดมันไง ก็เลยไม่สามารถมีทองใส่ได้ เขาก็เลยยิงเราไง เขายิงคนจนไง เออ พวกนี้มันเป็นพวกดูถูกคนจนทุกคน อย่าไปยุ่งกับมันนะ ถ้าเจอมันฆ่าทันทีเลยนะท่านผู้ชม หรือไปทำฟาร์มทรมานมันก็ได้ <laughs> โอเคครับ มา ก็เดี๋ยวติดป้ายก่อนนะครับ ว่าอันนี้มันเป็นบ้านโปรดนะครับ บ้านโปรด ทำให้มันตกแต่งให้สวยๆ อ่า ทีนี้บ้านโปรดนะครับ ก็จะเป็น ภูบ้านโปรด เขียนแค่บ้านโปรดก็พอ ทุกคนในเซิร์ฟก็น่าจะรู้จักรู้จักโปรดหมดนะครับ ไม่ไม่น่ามีใครไม่รู้จักเนาะ เขียนว่าบ้านโปรดก็พอนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เนี่ยโปรดจะหาป้ายห้อยตรงนี้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าทางนี้มันเป็นบ้านโปรดด้วยแล้วกันนะครับ เอ่มแต่ตอนนี้ติดอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันว่า เอ่มเลี้ยวซ้าย อ่ะตรงไปก่อน มันมีลูกศรขึ้นไหมมีนี่ไง ลูกศรขึ้นเป็น บ้านกาย บ้านกาย แล้วก็ลูกน้ำ ลูกน้ำอยู่ไหนเอ่ย ลูกน้ำใช่ อันนี้ใช่ลูกน้ำหรือเปล่า <laughs> มึนๆนะท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าอะไรคือลูกน้ำ อันนี้มั้ง อันนี้น่าจะเป็นลูกน้ำนะครับ บ้านกาย แล้วก็บ้านมีนอ่ะนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบ้านอันนี้ เอ่มลูกศร โอเค ปึ๊บ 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 บ้าน โปรด มัน enter ได้ไหมอ่ะ ตรงนี้มัน อ๋อ enter ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร บ้านกาย บ้านพี่มีนคือข้างหน้านะครับ ส่วนบ้านโปรดเลี้ยวซ้าย อ่ะ แล้วเราก็มาติดป้ายตรงนี้อีกทีว่าบ้านโปรด <laughs> ให้เขารู้เผื่อเขาเดินมาพลาดนะครับ บ้านโปรด เฮ้ย โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราเห็นว่าบ้านโปรดตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว เราไม่ได้เขียนข้างล่าง เออไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาแก้วันหลัง เอ้ย มันแก้ได้เลยปะ ถ้าจำไม่ผิดมันคลิกเข้าไปแก้ได้ปะ เอ้ย นี่ไง ทุกคนมันคลิกแก้ได้ มา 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 แก้เลย แก้เลยนี่ โอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินออกมาดูด้านนอกกันก่อนนะครับ ว่าโปรดจะเดินมาดูว่าเราสามารถขุดให้มันเข้ามาได้อีกไหม ไม่ ไม่เป็นไรหรอกใช้ทางร่วมของเขาก็ได้ เลี้ยวนิดนึงนิดหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะทุกคนเนาะ อืม เนี่ย โอเค เรียบร้อยครับทุกคน โปรดก็สามารถเดินทางมาบ้านได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วครับ แต่ตอนนี้ไอ้แกมันจ้องจะทำร้ายเราทุกคน ดูสิ เฮ้ย มันไม่สนใจเราอะ ไอ้แต่คนนี้สนใจเรา ฮะ อะไรของแก ไอ้พวกพักพวก พิเลเจอร์ เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าเราขึ้นรถรางมันจะสนใจเราทันที ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับ spawn กันดีกว่านะทุกคนไป <laughs> เขาไม่สนใจเราก็ดีแล้ว บ๊ายบาย โอเค ไป นี่นะครับ เป็นทางที่โปรดทำขึ้นมาเองนะครับ ทำเพื่อขี้วา เพื่อพี่มีน เพื่อโปรด แล้วก็เพื่อกายนะครับ สี่คน ให้ได้ใช้ทางได้อย่างสะดวกสบายบ้างยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแผนปรับนะครับ ขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้า Nether กันนะครับ เพื่อสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นอีกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู spawn กันดีกว่า ไป โอเคครับ ถึง spawn ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองครับ บ้านโปรดกับบ้านกับ แค่นี้เองครับ บ้านโปรดกับทางเดินมา spawn ก็สามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราเจอ toast นะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าคาดว่าบ้านเราน่าจะเสร็จนะครับ แต่ shop ไม่รู้ว่าเสร็จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จบเป็นที่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้โปรดด้วยนะ บ๊ายบาย